พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีเปิดโครงการ เรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรป ณ ห้องประชุมโรงแรมฮิลตัน มูนิชซิตี้ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี วันเสาร์ที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรยากาศในงานนะคะเป็นไปด้วยความอบอุ่นนะคะ และงดงาม น่าเลื่อมใสค่ะ และน่าปลื้มปิติ มีประชาชนหลายประเทศในยุโรปนะคะมาเข้าร่วมในโครงการนี้ การปรากฏตัวในครั้งนี้ของพลโทหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี แสดงถึงอัตลักษณ์จารีตของสตรีชาวล้านนาแบบเบ้าโบราณในการไปฟังธรรม การใช้ดอกไม้มีค่าประดับบนศีรษะเพื่อเป็นพุทธบูชา เหนือเศียรเกล้าบูชาพระพุทธเจ้า บูชาสิ่งที่ตนนับถืออย่างสูงสุด บูชาเทวดาและบูชาขวัญ ปักปิ่นมวยผมนุ่งซิ่นงดงามอ่อนหวาน ตามจารีตของสตรีชาวล้านนาแบบเบ้าโบราณสตรีล้านนามักจะทัดดอกไม้ที่มวยผม หรือเกลียวผมเป็นส่วนหนึ่งของความสวยงาม และวัฒนธรรมประเพณี การทัดดอกไม้นี้ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้หญิงดูสวยงามเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการบูชาและแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตตมางกูล สิริวิบูลยราชกุมาร เสด็จไปทรงเข้าร่วมโครงการ เป็นภาพที่น่าประทับใจนะคะ และปลื้มปิติของประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่านะคะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน